นม หมีขาวมา สวัสดีครับ บ่าวเฒ่านำโชค สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ หมีขาว หมีขาวกลายเป็นหมีดำ ชานม เอ้ย คือผ้ากันดำ คือผ้ากันเลอะแถวบัดนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพาเดินทางนะครับ มาบ้านสีม่วงนะครับ มาบ้านมาดามท่านผู้ชม ดอกไม้เพิ่นก็เป็นสีม่วงนะครับ บ้านเฮาอากาศหนาวท่านผู้ชม อากาศยังหนาวอยู่นะครับ เบิ่งดอกกล้วยไม้เพิ่นนะครับ เอาหมีขาวมา เร็ว โดด โดดมา โดด โดด โดดมา เอา เอา แผนกอ่อนอัว แผนกต้อนรับ ท่านผู้ชม เบิ่งลมนะครับ ลมอากาศเย็นนะครับ ยืนฟิงแดดนะครับผม FC ก็ถามมานะครับผม เพื่อนมาดามให้มาหรือยังนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับ หลุดอยู่นะครับผม เอางวดนี้นะครับ มาดามว่าได้มาแล้วนะครับ เพื่อนมาดามให้มาแล้วนะครับ ยัง เฮ้ย เออ เอาท่านผู้ชม มาดามอยู่พุ่น เอา ไป ไป เข้าบ้าน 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 ไป เข้าบ้านลูก ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน อันไหนก็
ร้านน้อยมาซิเบ็ดพากันเมื่อวาน ได้ปลา ได้ปลา 5 โลก็เลยเผาว่าสิตำหุ่ง
อ๋อ
พอดีเลย
พอดี พอดี พอดีกินส้มตำเผาปลา
อันแม่บ้านไปซื้อโคกซื้อสากอยู่
บ่ เอา
เอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีมาดาม
แม่หมู
สวัสดีค่ะ
หนาวบ่หรือจังใด
หนาวตัวลมเฮียนข่อยวือวืออยู่บ่าวเฒ่า
เออ พ่อบ้านมาดาม
แห้ง
โล่งนะครับ อยู่โล่งอยู่นอก
ลมแห้งคักแม่หมูเอ้ย
โอ้ย แผนกอ่อนอัว แผนกอ่อนอัว
เอาคือได้ใส่เสื้อขาดมาบ่
อ้าวนี่ เป็นแฟชั่น มาดามมาเสื้อคือขาด
ก็เสื้อขาดมาที่นี่
เอา
เพิ่นกะแข้งตัวนี้
กะเสื้อขาดเนาะ เออ
เมื่อคืนนี่พากันไปเบิ่งหนัง
เออ
ไปเบิ่งหนัง
บุญแจกข้าวเมื่อคืนนี่พากันไปเบิ่งหนัง
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่ในกลางบ้านนี่ล่ะ
บุญแจกข้าวอยู่กลางบ้านนี่
วันที่ 14 หมอลำซิ่ง
บ่
เออ
โอ้
กะสิพาแม่บ้านไปยาวอีก
โอ้ ช่วงนี้ เอา
รับงานมาช่วงนี้
เออ
ช่วงนี้รับงานหลายช่วงนี้
เพิ่น
บุญแจกข้าวหลาย
สมุนเพิ่นได้กินปลา
ช่วงทั่ว
กินปลาเผาฮ้อนๆได้อยู่นี่
อ๋อ ปลา ปลาคือมีแต่ตัวใหญ่ๆแถวมาดาม
ตัวใหญ่อยู่พุ่น เอียบไว้เรียบร้อย อันนี้เผาตัวน้อยมัน
ตัวน้อยพอดี
เออ กำลังสิตำบักหุ่งว่าซั่น
ปลาคือพอดีแท้ล่ะ
แม่นบ่ พอดีบ่
เออ พอดี
เออ กินตำบักหุ่งนำกันเฮา
กินตำบักหุ่งก่อน
คุณ <coughs> พี่บุญไปซื้อโคกซื้อสากอยู่
เอาไปยัง
ทางใด
นี่เด้ไปซื้ออยู่บ้านเก่า
เอาโคกสากจนแตกบ่หรือจังได๋ คือได้ซื้อใหม่
ไปซื้อโคกมาดื่ม
อ๋อ เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
เออ ซื้อเครื่องดื่ม
อีหยังว่ามันโคกตำหุ่ง
คือพากิน พากันกินน้ำอัดลมเถอะล่ะ
ว้าย กินให้มันอ้วนกว่าเก่า
เออ
โอ้ยบ่เข้าเลยเนาะบ่าวเฒ่า
มาดาม เอา
บ่เข้าสองงวดหรอ
อีกบ่อีกเดือนเดียวเพิ่นตัวมาดามก็เพิ่นก็จะบินแล้วตัวเนี่ย
เดือนกว่าพุ่นละ
เดือนกว่ายนมามาดาม
จ้า เดือนกว่า
ปีนี้เพิ่นจะบินอยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ ปีที่แล้วบ่ได้บิน
บัดนี้แฟนสิมามื้อใดบัดนี้
เดือนกุมภา
เอาเปลี่ยนเป็นเดือนกุมภาแล้ว
จ้า เดือนกุมภา คิดว่าค่ะบ่กลางเดือนกับสิ้นเดือนนี่ล่ะ แฟนสิมารับจ้า
มารับ
ถ้าลูกปิดเทอมนะ รอลูกสาวปิดเทอม รอโซเฟียปิดเทอม
แม่น
จ้า
เนเธอร์แลนด์บอกมาดาม
เนเธอร์แลนด์จ้ะ
ไปจักเดือนก็
3 เดือน
3 เดือนท่านผู้ชม
จ้า จะบ่หนาวปานนั้น
ช่วง 3 เดือน
เออ
มีเขามีหลุดท่านผู้ชม
บ่เข้าสองงวด ความฝันก็บ่แม่นเลย
เอาช่วงแม่นกับเขาติดต่อเนาะ สองสามงวดเนาะมาดามเนาะ
บ่แม่นเลยงวดนี้ ความฝันก็ได้
เอาไหม เอาไหมท่านผู้ชม
บ่ทันละฝัน
สู้ต่อ อยู่ดอก ท่านได้ฝันบ่มาดาม
จ้า บ่ทันฝัน เพิ่นเน้นมาเด้อ เน้น 9
บ่
เน้นตัวเดียวคือ 93
อ่ะ ท่านผู้ชม
จ้ะมา
มาดาม
9 กับ 3
พอใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้
จ้ะ
นะ มาดามเพิ่นเขียนตัวน้อย
ตัวน้อย
เด่น 9 กับ 3
จ้า
เน้นที่ 9
เน้น 9
มี 93
93
94
04
04 43
จ้า
โอ้ เอาคือมี 04 นำ
จักเพิ่นให้มาจังซี่เด้
เพิ่นให้มาจังซี่
แม่น
แต่เน้นเม็ดเดียวคือ 93
เน้นคือ 93 รอง
เอาคือได้
94
รอง 94
จ้า
คือได้มาสี่คู่
เอาสี่คู่แต่ใดได้ล่ะ
เอาธรรมดาคือมีห้า
ก็
ห้า รอบก็งวด
โค้งสุดท้ายดิ
โค้งสุดท้ายจัง
บ่ธรรมดา
เขามาอีกคู่หนึ่ง
ธรรมดาเพิ่นก็ให้มาห้าคู่เลย
แม่น ให้ห้าคู่ บัดนี้อันพุ้นละอีก
เอาสี่คู่ก็ดี หน่อยคู่เนาะ
นั่นล่ะ เพิ่นให้ซ้ำนี่ล่ะ
หอมปิ้งปลา หอมปลาเผา
หอมตัวเขาก็ปิ้งแล้วว่าหั่น กำลังสิตำบักหุ่ง
กำลังตำหุ่ง
แม่น
พอดีมากท่านผู้ชม
พอดีเลยมา
กินตำหุ่งนี่ก่อนๆ
ตำบักหุ่งแซ่บ
จังไปกินกาแฟ
แม่น ต้นนั้นเบิดแล้วเด้บ่าวเฒ่า ข่อยฟันถิ่มไปเด้
ฟันละบ่
อันนั้นกินต้นไม้เฮา
นี่เด้ ต้นไม้ <laughs> มาบ้านมาดามเอาบักหุ่งไปกินหมดต้นแล้วท่านผู้ชม เออ กินบักหุ่งมาดาม มาดามเพิ่นบ่ค่อยได้ตำนี่ มีแต่บ่าวเฒ่าไปตำกับเจลอตเตอรี่นะ บักหุ่งบ้านเพิ่นแซ่บอยู่
ร้อนๆ ร้อน
ๆ มันฮ้อนเลยเนาะ
หลานมาซีดเบ็ด พากันมาซีดเบ็ดอยู่ ป.2
ได้ลอตเตอรี่แล้วบ่งวดนี่หรือยัง เบรกซะก่อนบ่งวดนี่
บ่ทันได้จักใบ
เอา
งวดว่าหันได้สี่ใบงวดนี้บ่ทันได้จักใบ
แต่ว่า มักนำเพิ่นบ่
แล้วก็นี่ละ บ้านเลขที่ข่อยละ 93 นี่ละ
บ้านเลขที่มาดาม 193 เนาะ
จ้ะ ก็สิ
ตัวใดก็
งวดนี้ งวดนี้บ่
ฝันได้บ่หรือจังใด
บ่ มันเป็นจังได๋ มันตักซื้อนะตัวนี้
มักบ่
159 ครับ
เพื่อนมาดามท่านผู้ชม
150
อันนี้หมู่เพิ่น
ตัวเดียวกัน
159
159 กับ 150
เออ เอา
ว่าหันได้ตัวไหนมาว่าหัน
เลขบ่ ซื้อแล้วบ่ได้ซื้อกลับเนาะ
เออ ซื้อตัวใด
ซื้อแต่ 90 บ่
ฮะ
ซื้อตัวใดคือบ่ได้กลับ
ซื้อตรงๆเลย 58 แต่ว่าเลขตีเอาได้ มันตีกัน ปลามีปลาดุกตัวเดียว ปลาอื่นบ่มี กวดเอากวดใส่ถังเลย
งวดใด งวดใด
งวดว่าหันแล้วมันออก 51 ก็ตี 58
อ๋อ
โอ้
นึกว่าตีได้ตรงๆ ซะดอก
เอาเขาก็ตีก็ตีก็คิดว่ามันสิคือสิง่ายแท้ คือตัวปลาอื่นบ่มีผสมกับปลาดุกแม่
มีแต่ปลาดุก
ปลาดุกบ่มีเกล็ดเด้ เกล็ดคือบ่มี มีแปดอย่างเดียวได้ซื้อ 58 ปลาดุกมีตัวเดียว
โอ้ ปลาตัวเดียวพันบ่ตี 51
ตี 51
โอ้ ท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ตี 51
บัดนี้ได้ตัวใดก่อน
ตีเลขแม่นเด้อตาตี
บัดนี้ได้ตัวใดก่อน
ฮะ
งวดนี้ได้ตัวใด
เจ้า 159
159
คือสิเอาตัวเก่า
159
159 แม่ก็ 150
กับ 150 เอาท่านผู้ชม ผู้ใดมัก
ได้โชคนำเพิ่นเนาะ
ผู้ใดมักนำ
ครับ ผมว่าจะได้คันเข่าที่ไม่ที่เรียกออก
<laughs> เพื่อนมาดาม หาผู้ใดมักนำเพื่อนนำชม 159
เจ้าคนนี้มันขึ้นดังว่านี่บอกเขาเจ้าซื้อแล้วซั่นดอก
159 กับ 150
ครับผม
เอาท่านผู้ชม หามักนำเพิ่น
จ้ะ
หนึ่ง
คันมันออกมาอีกพยาบาลจะว่าสิ
งวดเมื่อกี้เนี่ยฝันว่าได้จับปลาดุกตัวหนึ่งเต้
บ่ ปลาหลายบ่จะเตรียมถังขวดอันที่นี่แม่ขวดเอาขวดอะมันหลายครับ แต่ปลาดุกอย่างเดียว
มีแต่ปลาดุก
ครับ
พันตีใส่ 58
ครับ แปลว่าปลาดุกตัวเดียวไม่ผสมมันต้องปลาคือว่า
มีแต่ปลาดุกอย่างเดียว
ครับ ปลาดุกอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ บ่ได้ตี 51
58 บ่ได้ตี
เขาก็ตีเป็น 51
เขียนมาดาม
แม่น นี่
เพิ่นฝัน
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
หามักนำเพิ่นกะ 159
บ่กี่มื้อดอก
กับ 150
ว่าท่านฝันดอกงวดนี้ว่าท่านฝันอยู่
มาดามท่านฝัน
ว่าท่านฝัน รอเบิ่งใกล้ๆ มื้อพุ่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมผู้ใดมักนะครับของเพื่อนมาดาม
จ้ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ มองบ่เห็นดอกนี่มันตัวน้อย เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนครับผม เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ แล้วนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดหลุดก็คือหลุดท่านผู้ชม
จ้ะ
นะครับ หาผู้ใดมักนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ เด่น 9 นะครับ รอง 3 นะครับผม ตัวที่เพิ่นเน้นให้หาลอตเตอรี่ก็คือ 93 กับ 94 นะครับ ตัวรองก็คือ 04 กับ 43 มาดามว่า 04 นี่เพิ่นติดมาท่านผู้ชม เพราะว่าเอฟซีก็จะถาม เอ้า 04 มาแต่ไส คือบ่ติด 9 บ่ติด 3 สินะมาดาม
จ้ะ เพิ่นให้มาเด้
เพิ่นติดมาในชุดของเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จ้ะ
ชุดที่จับคู่อาจจะเป็นเพิ่นจับมาใส่เพิ่มให้นะครับ
แต่ว่าเน้นคือตัวนี้
เอฟซีบ่าวเฒ่าหังขี่สงสัย
<laughs>
ให้เด่น 9 กับ 3 แล้ว 04 มาจากไหนเพิ่นว่า อาจจะเพิ่นจับตัวเด่นเข้ามา จับมาในชุดให้ท่านผู้ชมเนาะครับ
จ้ะ
ให้มาเป็นตัวรอง 04 กับ 43 นะครับ
จ้ะ ใกล้ๆ มื้อสิมาอีกคู่หนึ่ง
93 39 ก็ตรงจากนครพนมที่เด่นให้บ่าวเฒ่าหาลอตเตอรี่ตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้
บ่
แต่ว่าบ่าวเฒ่าหังบ่ได้เอา เอาแต่ 05
บ่
นะครับ จากนครพนมเน้นให้บ่าวเฒ่าคือ 0550 หาลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าเอาไว้อยู่ กับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น 93 นี่แหละนะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นมาให้จากนครพนม
ได้ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ยังทันได้ได้ไว้อยู่
นำเจ๊บ่มีบ่
บ่แน่ใจ
ท่านละโทรไป
เอาท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ก็หามาใส่ 9 กับ 3 เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นหัวตะลุดดอก
จ้ะ
ธรรมดาถ้าจับคู่เพิ่นบ่เข้านี่
หลุดเนาะว่าหั่น เอ้ย เพิ่นให้มา 41 มันออก 51 เนาะ งวดอันโค้งสุดท้ายน่ะเพิ่นให้มา 41
แม่น
มันออก 51
ออก 51 เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเพิ่งหลุดท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วก็ถือว่า อุ้ย ปีหนึ่งหลุดอยู่ดอกสองงวดสามงวดเลขเด่นเพิ่น
จ้ะ แม่น
มาตลอด คันจับคู่บ่เข้านี่ เลขเด่นเพิ่นก็มาสองตัวก็คือมาตัวหนึ่งนะครับ ต้นปีงวดแรกหลุดอยู่
หลุดเนาะ
ก็บ่เป็นหยัง ห้างวดนี้ท่านผู้ชม
จนว่าอยากให้
<laughs> ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก่อน ลองเบิ่งก่อนว่างวดนี้จะเป็นจังได
ยังบอกบ่าวเฒ่าว่าสิเอาอยู่ว่ามันคือหลุด
จะเดินดีของเพิ่นบ่ นะครับ แคปหน้าจอได้ครับเด้อ นะครับ คันยังทันในนั้นก็ซ่อมเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้ามักกะหาลอตเตอรี่ไว้
จ้ะ
นะครับ พูดนะครับผม
เดี๋ยวกินตำบักหุ่งบัดเนี่ย
จังมันจะตำบักหุ่ง
จ้ะ
ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวพี่บุญตำบักหุ่ง กับปลาเผาร้อนๆ
ปลาเผาร้อน
ตัวใหญ่ๆ มันเอียบไว้อยู่
<laughs>
เอาเมื่อหนึ่งนำเด้อ
โอ้ย มื้อคืนก็นึ่งแล้ว บ่มาดามไว้รถ มื้อคืนก็กิน
เอียบไว้หกตัว เจ็ดตัว
เอาไว้กินรถ เพราะว่ามื้อคืนก็กินนึ่งปลาท่านผู้ชม
บ่ โอ้
ย่านออกเกล็ดบ่เป็นหยังดอก
โอ้
กินปลาหลายๆ เออ
ช่วงนี้
เขาจะว่ากินปลาหลายจะฉลาดเด้มาดาม
แม่นแม่น ลูกสาวน่ะมัก
กินปลา ลูกสาวมัก ท่านผู้ชม กินปลาก็ดีต่อสุขภาพพร้อม
จ้ะ
นะครับ
ลองเบิ่งเนาะ สิเป็นจังไดเนาะ
เพราะว่ามื้อนั้นก็กินปลาเผา มื้อคืนก็กินปลานึ่ง
อ๋อ
นะครับ
หลานมาซีดเบ็ดออกว่าก็เลยเอาไว้
ซีดเบ็ดอยู่บ่อหลังบ้าน
แม่น เอาไว้ 3 โล
เออ
ให้หลานไป 2 โล
โอ้ เด็กน้อยก็ม่วนหั่นแหล้วมาซีดเบ็ด
อยู่ ป.2
เออ
ป.2 ป.3 เอามาซีด
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ เพิ่นเด่นให้ตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 93 ตัวรองคือ 94 สองคู่นี่แหละ เพิ่นว่าหาลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดมักตัวรองก็ 04 43 ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อนะครับ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับ บ่ว่ากันนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนมาดามหลายๆ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาดามนะครับผม
พี่มาดาม ค่ะ
อากาศร่มอากาศหนาวท่านผู้ชม
มาน้ำกันเนาะค่ะพี่
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ